ดูดิ หอมที่จะอร่อยจริงๆนะค่ะ
อ่ะมันทำเป็นหมวกได้เลยเนี่ย
ประโยชน์ของส้มโอก็มีหลายอย่าง
แก้ตันดัง
แก้กันดังสูดดมแก้วิงเวียน
อะไรก็มีก็ศีรษะแต่ก็เป็น การเป็นลักษณะ ของ เพราะว่า น้ำที่ น้ำทะเลไปลงตรงคอ พอแล้วเพราะว่า เรื่องน้ำนี่คือว่าเวลาเราล้างอาบน้ำมันไหลไปไหลกะปิคอ อ๋อโอเค คือความจริงเพราะว่าน้ำก็ไม่ไหล น้ำไหลออกไปก็เลยไม่เป็นไร คอก็คือตัวมันเลย ก็ความสะอาดกัน ก็เลยมองไปที่คอเนาะที่คอ ซึ่งที่คอคนประสาท จะได้ไปกินกัน ช่วยกันเป็นกาย ให้คลายความ ขอได้ทำการ นี่คือการลองวิธี
มันเป็นอะไรที่อร่อยมากจริงๆเลยนะคุณมณีจันทร์เขาปอกให้ทานแล้วก็มีความสุขกับการได้ทาน เพราะว่า มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ส้มโอนี่ มันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่า
ไม่ตันดัง
ไม่ตันดังเพราะว่าปกตินะ จะตันดังนี่ดูซิทานส้มโอแล้วก็มีคนปอกให้นะมันจะฟินมากให้ความรู้สึกแบบว่า อร่อยจริงๆอะค่ะ
เอาทางไป
ดูดิ หอมที่อร่อยจริงๆนะค่ะ
เอามันทำเป็นหมวกได้เลยเนี่ย
ประโยชน์ของส้มโอก็มีหลายอย่าง
แก้ตันดัง
แก้ตันดังสูดดมแก้วิงเวียน นะคะ
อันนี้เพิ่มวิตามินซีด้วย
วิตามินซียังดูสิคะ